สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ในชุด Total AgeLOC ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากบริษัท Nu Skin นั่นเองนะคะใน1เซตของ Total AgeLOC จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะซึ่งเรามาดูกันในแต่ละตัวในตัวแรกของชุดผลิตภัณฑ์ Total AgeLOC นี้นะคะนั่นคือตัว Galvanic System นะคะ Galvanic System จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่จะช่วยทำให้ในเรื่องของการดูแลผิวพรรณของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าลำตัวเรือนร่างนะคะหรือตลอดจนเส้นผมของทุกท่านเนี่ยดูให้ดูดีดูย้อนวัยได้นะโดยที่ทุกท่านสามารถเปลี่ยนหัวของเครื่องให้ตอบโจทย์กับบริเวณที่ทุกท่านต้องการจะใช้นะคะเช่นใบหน้านะคะหรืออยากจะดูแลริ้วรอยหรือจุดด่างดำเฉพาะจุดนะคะหรือการใช้กับเรือนร่างหรือแม้กระทั่งการใช้กับสภาพเส้นผมทุกท่านก็สามารถเปลี่ยนหัวให้ตอบโจทย์และใช้ควบคู่กันกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่สามารถสั่งซื้อเพิ่มเสริมเติมขึ้นมานะคะแต่ใน1เซตของ Total AgeLOC นั้นจะมีนะคะในตัวของ Facial Gel และตัว AgeLOC Power Mask ให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะซึ่งทุกท่านสามารถดูแลในเรื่องของผิวหน้าของทุกท่านได้เลย เรามาเริ่มกันที่ตัว Facial Gel นะคะตัว Facial Gel นี้จะมีเจล2หลอดนะคะหลอดสีขาวแล้วก็หลอดสีฟ้านะคะเริ่มกันที่ตัวแรกคือตัว Pre-Treatment Gel นะคะนั่นก็คือตัวหลอดสีขาวๆเทาๆนี้นะคะใช้ควบคู่กันกับเครื่อง Galvanic System นะคะเมื่อเรากดไปที่ปุ่มตรงกลางของเครื่องนะคะจนหน้าจอโชว์หมายเลข1ใช้ควบคู่กันกับเจลหลอดสีขาวที่เป็นตัว Pre-Treatment Gel นี้นะคะตัวเจลจะปลดปล่อยประจุเป็นลบนะคะและตัวเครื่องก็จะปลดปล่อยประจุเป็นลบเช่นเดียวกัน เมื่อลบเจอกับลบนะคะก็จะเกิดการผลักกันเพื่อให้ผลักสารสำคัญต่างๆที่อยู่ในเจลของตัว Pre-Treat Gel นี้นะคะวิ่งเข้าไปดักจับกับสิ่งสกปรกที่ระดับรูขุมขนรวมไปถึงสิ่งสกปรกที่ผิวหน้าของทุกๆท่านนะคะเพื่อรอในเรื่องของการทำความสะอาดผิวในขั้นตอนถัดมานะคะเมื่อจบขั้นตอนที่1นี้ทุกท่านสามารถใช้กระดาษเปียกทิชชู่เปียกหรือล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะคะเพื่อชะล้างสิ่งสกปรกที่เจลประจุลบนะคะได้ห้อมล้อมสิ่งสกปรกไว้บริเวณภายนอกส่วนสิ่งสกปรกที่อยู่ในระดับรูขุมขนนะคะจะถูกรอมาสู่ขั้นตอนที่2นะคะซึ่งใช้ควบคู่กันกับเจลหลอดสีฟ้าที่เขียนว่า Treatment Facial Gel นี้นะคะตัว Treatment Gel นี้เนี่ยสารสำคัญที่อยู่ข้างในจะปลดปล่อยประจุเป็นบวกนะคะและใช้ควบคู่กันกับเครื่อง Galvanic System โดยการกดไปที่ปุ่มตรงกลางของเครื่องนะคะให้เครื่องโชว์หมายเลข2นะคะเมื่อเครื่องโชว์หมายเลข2แล้วนะคะตัวประจุที่ปลดปล่อยออกมากับตัวเครื่องนี้จะเปลี่ยนเป็นประจุบวกนะคะใช้ควบคู่กันกับเจลหลอดสีฟ้าสารสำคัญที่อยู่ในหลอดสีฟ้าก็จะมีประจุเป็นบวกเช่นเดียวกันเช่นเดิมนะคะบวกเจอกับบวกนะคะบวกของเจลเจอกับบวกของเครื่องก็จะเกิดการผลักกันผลักให้สารสำคัญนี้วิ่งเข้าไปสู่ระดับ ผิวหน้าของแต่ละบุคคลนะคะวิ่งเข้าสู่ชั้นเซลล์ผิวต่างๆ เพื่อเป็นการทรีทเมนต์ผิวหน้านะคะในเรื่องของการยกกระชับผิวต่างๆ ลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ทำให้ผิวนั้นมีความอุดมสมบูรณ์และผิวมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงประจุของความเป็นบวกของเครื่องนะคะจะมีความ รุนแรงที่มากพอนะคะของความเป็นขั้วของการเป็นประจุบวกที่จะดูดเอาสิ่งสกปรกในขั้นตอนที่ 1 ที่เจลหลอดสีขาวที่มีประจุเป็นลบเนี่ยห้อมล้อมสิ่งสกปรกในระดับรูขุมขนเอาไว้นะคะตัวเครื่องก็จะดูดตัวสิ่งสกปรกในระดับรูขุมขนเนี่ยติดกลับขึ้นมาขั้นตอนนี้จึงเป็นขั้นตอนของการทำทรีทเมนต์พร้อมกันกับการดึงสิ่งสกปรกระดับรูขุมขนนะคะเพื่อทำให้ผิวหน้าของทุกท่านนั้นมีความสะอาดนะคะมากยิ่งขึ้นสะอาดระดับรูขุมขนแล้วก็ทรีทเมนต์ผิวหน้าไปในขั้นตอนเดียวกันนั่นเองนะคะผลิตภัณฑ์ตัวถัดมาที่อยู่ในเซตของ Total AgeLOC นะคะก็จะมีตัว Power Mask ตัว Power Mask เนี่ยก็จะเป็นแผ่นมาร์คที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นสู่ผิวหน้าของทุกๆท่านนะคะตัวแผ่นมาร์คของเราจะทำจากไบโอเซลลูโลสนะคะซึ่งเป็นสารที่ กักเก็บความชุ่มชื้นกักเก็บสารสำคัญต่างๆเนี่ยเอาไว้ในตัวแผ่นมาร์กได้ดีนะคะแล้วก็จะปลดปล่อยได้ดีที่สุดเมื่อเราเอาตัวแผ่นมาร์กเนี้ยมันแนบกับใบหน้าของเราตัวแผ่นมาร์ก Power Mask นี้ถูกดีไซน์มานะคะให้ใช้กับใบหน้าของทุกท่านได้เลยนะคะหรือใช้ควบคู่กันกับเครื่อง Galvanic System นะคะซึ่งจะเป็นตัวผลักนะคะแล้วก็ดันสารสำคัญต่างๆที่อยู่ในตัว Biocellulose หรือตัวแผ่น Power Mask ของเราเนี้ยให้เข้าสู่ผิวหน้าของแต่ละบุคคลได้ดีมากยิ่งขึ้นก็จะมอบความชุ่มชื้นสู่ผิวนะคะแล้วก็ปรับอุณหภูมิของผิวให้ลดอุณหภูมิของผิวของคุณลงนะคะผิวของทุกท่านก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ลดการอักเสบต่างๆจากการเผชิญกับมลพิษมลภาวะที่เราต้องเผชิญในแต่ละวันนั่นเอง อีกหนึ่งเซตนะคะนั่นคือตัว ageLOC Transformation ใน ageLOC Transformation นี้เนี่ยข้อดีที่สุดเลยก็คือเป็น1เซตที่ท่านสามารถใช้ควบคู่กันกับผลิตภัณฑ์ตัวใดๆก็ได้ในชุด Total ageLOC รวมไปถึงใช้ควบคู่กันกับตัวครีมใดๆก็ได้นะคะตัว Transformation นี้สารสำคัญที่อยู่ข้างในนะคะโดดเด่นด้วย ageLOC Blend นะคะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์นวัตกรรมจากบริษัท Nu Skin นะคะซึ่งจะดูแลไปที่ต้นตอนะคะของความเสื่อมชราของทุกท่านนั่นเองนะคะก็จะทำให้ผิวของทุกท่านนะห่างไกลจากริ้วรอยได้ดีมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงสารสำคัญอื่นๆที่มีความเป็นธรรมชาติรวมไปถึง hyaluronic acid นะคะที่จะมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวของทุกท่าน เพื่อคืนสู่ผิวที่เป็นธรรมชาติได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะใน1เซตของ Transformation ประกอบไปด้วยตัว Cleanse and Tone นะคะซึ่งเป็นทั้ง Cleansing และ Toner ที่ผสานเอาไว้ในหลอดเดียวกันทุกท่านสามารถใช้ เพื่อทำความสะอาดผิวและเป็นการปรับสภาพผิวนะคะได้เลยในขั้นตอนเดียวกันเป็น 2 ประสิทธิภาพที่อยู่ใน 1 หลอด รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่จะเป็นตัว day cream ตัว night cream แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะที่ทุกท่านสามารถทาได้เลยตัวเซรั่มก็สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ตัว day ก็ทาในตอนกลางวัน และตัว night ก็ทาในตอนกลางคืนนะคะเพื่อเป็นการดูแลผิวแบบทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยห่างไกลจากริ้วรอยได้ดีมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งตัวผลิตภัณฑ์ถัดมาที่อยู่ในตัว Total AgeLOC เนี่ยนั่นก็คือ Too Face Essence Ultra นะคะซึ่งเรามีการปรับสูตรใหม่นะคะเพื่อจะทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยมีผิวที่แลดูยกกระชับแล้วก็เข้ารูปนะคะได้ดีมากยิ่งขึ้น สารสำคัญที่เต็มเปี่ยมนี้นะคะเราจะผสานเอาไว้อยู่ในแคปซูลเม็ดเล็กๆเท่านั้นเอง วิธีการใช้นะคะก็เพียงแค่เด็ดปลายของเปลือกแคปซูลที่อยู่ตรงปลายด้านบนนะคะเพื่อบีบเอาตัว essence ที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาใช้ ทุกท่านจะทาทั่วหน้าก็ได้หรือจะทาที่เฉพาะจุดก็ได้นะคะสารสำคัญที่อยู่ข้างในจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มีความเป็นธรรมชาติ และก็เป็นสารสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาแล้วก็วิจัยนะคะที่จะช่วยยกกระชับนะคะแล้วก็เข้ารูปผิวหน้าของทุกคนได้ดีมากยิ่งขึ้น สารสำคัญที่อยู่ข้างในยกตัวอย่างเช่น Too Face Firm Tech นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่จาก Nu Skin ที่จะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง ageLOC Blend ต่างๆนะคะแล้วก็มีสารสำคัญนะคะที่มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทรงพลังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการยกกระชับแล้วก็เข้ารูปให้กับผิวหน้าของทุกๆคน รวมไปถึงเราใส่สารที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระให้กับทุกๆคนในแต่ละวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอีกหนึ่งตัวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นคือตัว ageLOC Lumi Spa นั่นเองนะคะ ageLOC Lumi Spa นะคะจะเป็นเครื่องล้างหน้าเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าที่มากกว่าการทำความสะอาดนะคะเพราะนอกจากจะทำความสะอาดผิวหน้าของทุกท่านให้อย่างล้ำลึกแล้ว ยังช่วยฟื้นฟูผิวหน้าให้กับทุกๆคนด้วยนะคะคงด้วย 2 ประสิทธิภาพของ Lumi Spa นั่นคือทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก และช่วยฟื้นฟูผิวหน้าของทุกๆคนด้วยนะคะด้วยกลไกการหมุนของหัวของเครื่อง Lumi Spa นะคะจะเป็นกลไกที่ทำให้เกิดการกระตุ้นไปที่ชั้นเซลล์ผิวต่างๆนะคะและส่งเป็นกระแสประสาทเล็กๆนะคะทำให้มีการสั่งสร้างโปรตีนชั้นใต้ผิวหนังของทุกๆคนเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องในทุกๆวันนะคะตัวลูมิสปาสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นแทนการล้างหน้าของทุกๆคนเลย คุณสามารถใช้ได้ในทุกๆวันนะคะและเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องแล้ว คุณก็จะมีการสั่งสร้างโปรตีนต่างๆที่ชั้นใต้ผิวหนังที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นถึง 4 ตัว แต่วันนี้แนะนำไปเลย 1 ตัวที่ทุกท่านรู้จักกันดี นั่นคือโปรตีนที่ชื่อว่าคอลลาเจนแน่นอนทุกท่านทราบกันอยู่แล้วว่าเราอยากจะมีคอลลาเจนที่ชั้นใต้ผิวหนังที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น การใช้ลูมิสปาอย่างต่อเนื่องในทุกวันเช้าและเย็นนะคะก็จะมีผล ลับนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการสั่งสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังให้กับทุกๆคนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย นั่นแปลว่านอกจากจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าให้กับทุกๆคนแล้ว ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนัง เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพผิวให้กับแต่ละบุคคลได้ดีอีกด้วยนะคะ ส่วนเจลนะคะก็จะมีสูตรต่างๆที่ตอบโจทย์กับสภาพผิวที่แตกต่างอย่างมากมายนะคะทุกท่านก็สามารถเลือกตัวสูตรเจลนี้ให้ตอบโจทย์กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลได้เลย ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง ผิวธรรมดานะคะผิวมันหรือผิวที่มีปัญหาที่เป็นสิวนะคะเราก็สามารถใช้ตัวเจลที่ตอบโจทย์กับสภาพผิวที่แตกต่างได้เลยค่ะอีกหนึ่งชุดนะคะนั่นคือ ageLOC Y Span จะเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบของการรับประทานนั่นเองเนี่ยทุกท่านสามารถทานตัว Y Span นี้นะคะในขนาดวันละ 2 เม็ดหลังอาหารเช้าและ 2 เม็ดหลังอาหารเย็นได้เลยนะคะเพื่อเป็นตัวปกป้องแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกายของทุกๆท่านนะคะสารสำคัญที่อยู่ในตัว Y Span นะคะจะเป็นการพัฒนามาจากพื้นฐานความรู้เรื่องการแสดงออกของยีนนะคะก็จะเป็นสารสำคัญจากธรรมชาติที่โดดเด่นจากทั่วทุกมุมโลกเลยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสแกนดิเนเวียเมดิเตอร์เรเนียนฝรั่งเศส阿拉สกาหรือแม้กระทั่งประเทศเปรูนะคะซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีความเป็นธรรมชาติและนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาไว้แล้วว่าสารสำคัญทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปกป้องแล้วก็ซ่อมแซมอวัยวะต่างๆที่สึกหรอให้กับร่างกายของทุกๆคนได้นะคะซึ่งทุกท่านสามารถทานได้ซึ่งสารอาหารที่อยู่ข้างในนี้นะคะจะเป็นสารสกัดนะคะเราทำการสกัดเอามาแต่สารสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นนะคะการสั่งสร้างการทำงานของยีนที่ชื่อว่า Aging Defense Mechanism หรือ ADM นี้นะคะและก็ทำให้การสั่งสร้างการปกป้องและก็การซ่อมแซมอวัยวะต่างๆที่สึกหรอในร่างกายของทุกๆคนนั้นดีมากยิ่งขึ้น การทานไวสแปนนะคะไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องมีบาดแผลที่มองเห็นได้จากภายนอกนะคะเพราะอวัยวะที่อยู่ภายในก็อาจจะมีโอกาสที่เสื่อมสลายได้แม้คุณมองไม่เห็นก็ตาม เพราะฉะนั้นตัวไวสแปนคุณสามารถทานได้เลยในทุกเพศทุกวัยนะคะขณะการรับประทานอย่างที่เน้นย้ำไปก็คือ2เม็ดหลังอาหารเช้าแล้วก็2เม็ดหลังอาหารเย็นโดดเด่นด้วย Recap เทคโนโลยีนะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการผสานสารสำคัญนะคะเอาไว้ใน1 Recap ของตัว Y-Span นั่นเองนะคะอย่างที่บอกไปสารสำคัญที่อยู่ในตัว Y-Span นั้นประกอบไปด้วยสารจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายแต่ละตัวมีสถานะทั้งของแข็งและมีสถานะที่เป็นของเหลวนะคะเราจะจึงมี Recap เทคโนโลยีนี้เอาไว้นะคะเพื่อทำให้ ของแข็งและของเหลวได้อยู่รวมตัวกันโดยคงประสิทธิภาพของสารทั้งสองสถานะเอาไว้และอยู่รวมกันได้นะคะโดยธรรมชาติแล้วสารทั่วๆไป ถ้าเป็นของแข็งจะต้องมาอยู่กับสารที่เป็นของเหลว หรือถ้าสารที่เป็นของเหลวจะต้องมาอยู่กับสารที่เป็นของแข็ง เขาจะมีความไม่ชอบกัน มีความไม่เข้ากัน และประสิทธิภาพของคุณสมบัติของสารนั้นๆ จะมีความลดลง แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะในตัวไวสแปนจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า LiCap นี้ทำให้สารยังคงอยู่ในสถานะเดิม แต่มีความเข้ากันได้ เพื่อช่วยเพิ่มนะคะในเรื่องของประสิทธิภาพของการดูดซึม และยังคงประสิทธิภาพของสารสำคัญคงคุณสมบัติของสารทุกตัวเอาไว้ได้เลย และอีกหนึ่งตัวผลิตภัณฑ์นะคะนั่นคือ ageLOC R Square ageLOC R Square นี้จะประกอบไปด้วยตัว ageLOC R Square Day และ ageLOC R Square Night นะคะ ซึ่ง 1 เซตนี้จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงาน แล้วก็ช่วยล้างสารพิษให้กับทุกๆคนนะคะ ลดความอ่อนล้าในแต่ละวันนะคะ โดยการทำให้พลังงานระดับเซลล์ของทุกท่านเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น กลับกันนะคะจะช่วยขับล้างสารพิษต่างๆ ในระดับเซลล์ให้กับทุกท่านเนี่ยให้มันน้อยลง จากเดิมนะคะ รูปที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ในกราฟนี้สีเขียวนะคะจะเป็นพลังงานในร่างกายของทุกท่าน เมื่อเรามีอายุที่มากยิ่งขึ้นนะคะพลังงานระดับเซลล์ก็จะถดถอยลงไปทุกที กลับการกราฟสีแดงเนี่ยสารพิษที่อยู่ในเซลล์เนี่ยก็จะเกิดการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกิดจากการบริโภคอาหารที่เราเจอในแต่ละวันนะคะมลพิษมลภาวะ รวมไปถึงอากาศนะคะรวมไปถึงกระบวนการเผาผลาญต่างๆ ในร่างกายของเรา เมื่ออายุเรามากยิ่งขึ้น สารพิษเหล่านี้ก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์นี้คือกราฟสีแดงสูงมากๆ กราฟสีเขียวต่ำมากๆ ร่างกายของเราก็จะอ่อนล้าเหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็จะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในช่วงตอนกลางวันนั่นเอง แต่ ageLOC R Square นะคะก็จะเข้ามาเหมือนกับกลับกราฟนี้เลย ก็คือทำให้พลังงานในระดับเซลล์ของทุกคนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ขจัดล้างสารพิษในระดับเซลล์ต่างๆเนี่ยออกไปจากร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้น ขนาดวิธีการรับประทานนะคะตัว ageLOC R Square Day จะเป็นตัวให้พลังงานสารสำคัญที่อยู่ข้างในนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการให้พลังงานให้กับทุกๆคน คุณสามารถทานได้เลยขนาด 6 แคปซูลในตอนเช้านะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันทานเยอะมากจนเกินไปเราสามารถแบ่งย่อยได้เป็น 3 แคปซูลในตอนเช้าและ 3 แคปซูลในตอนเที่ยงนะคะส่วนในตอนเย็นหรือก่อนนอนเนี่ยทุกท่านก็เปิดกระปุกตัว R Square Night นะคะหยิบออกมา 2 แคปซูลนะคะทานในตอนเย็นหรือก่อนนอนได้เลย เพื่อเป็นตัวขจัดสารพิษยามที่คุณนอนหลับนั่นเองและนี่ก็คือข้อมูลของตัว Total ageLOC ที่อยู่